ท่านผู้ลงทุนทุกท่านที่สละเวลามา ในวันนี้นะครับ หลายๆท่านก็เป็น รู้สึกจะคุ้นตากันอยู่แล้วก็คงรู้จัก บริษัท INTER FAR EAST วิศวการจำกัดมหาชนเป็นอย่างดีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ก็ยังจะ รวบรวมข้อมูล ซึ่งหลายท่านก็คุ้นเคยแล้วเนี่ยมามามา กล่าวถึงอีกทีหากมีปัญหาอะไรก็จะได้ถามได้นะครับ
ท่านที่ จอใช่ไหมครับ เวลาคุณเอาจะกดเลื่อนสไลด์กด เนี่ยตรงตรงทำได้
วันนี้เราก็มีการพูด ในสภาวะตลาด ที่เป็นอยู่แล้วก็ทางด้านการเงินบัญชี นะฮะแล้วก็ นโยบายบริษัท สินค้าที่เรามีเพิ่มเติม รวมไปถึงกลยุทธ์กลวิธีของธุรกิจ ก็รายละเอียดลูกค้าบางอย่างเพื่อเป็นการเพิ่มเติม สุดท้ายก็จะเป็นการถามตอบนะครับ บริษัทได้เปิดก่อตั้งตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ด้วยทุนจดทะเบียน ห้าแสน บาท ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เปลี่ยนชื่อเป็น INTER FAR EAST วิศวการจากวิศวกิจนะครับ และเพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น หนึ่งล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้เริ่มเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องถ่ายเอกสาร ยูบิกซ์ หรือปัจจุบันก็คือ คอนิก้า ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เพิ่มทุนจดทะเบียนจาก ห้า ล้านบาทเป็น ยี่สิบ ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้รับอนุมัติ ให้นำหลักทรัพย์ของบริษัทเข้าเป็นหลักทรัพย์รับอนุญาตในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและย้ายสำนักงาน ไปที่เลขที่ ยี่สิบเก้า ซอยรามคำแหง ยี่สิบสอง ถนนรามคำแหง หัวหมากบางกะปิ กรุงเทพมหานครครับ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เราเพิ่มทุนเป็น สามสิบ ล้านบาท แล้วก็มีทุนจดทะเบียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ได้เป็น ตัวแทนหรือหรือเรียกว่า ดีลเลอร์ของโทรศัพท์ตู้สาขา เอ็น อี ซี ปัจจุบันคือ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรามีทุนจดทะเบียนทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ด ล้าน จุดเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท ชำระเต็มนะครับและมีพนักงานทั้งสิ้นประมาณ สี่ร้อย ท่าน ปัจจุบัน บริษัทมีสำนักงานใหญ่ที่เรียนให้ทราบแต่ต้นแล้วก็มีสาขา สิบเอ็ด แห่งนะฮะ ในกรุงเทพเรามีสี่แห่ง คือ ในถนนรามคำแหงคือที่สำนักงานใหญ่เราถือว่าเป็นสาขาส่วนสาขาแล้วก็สาขาสาทร สาขาบางเขน สาขาบางนานะครับ ส่วนในภูมิภาคเรามีเจ็ดสาขาอยู่ที่ศรีราชาเชียงใหม่พิษณุโลก และจังหวัดขอนแก่น สุราษฎร์ธานีภูเก็ตและหาดใหญ่ ครับ เราก็จะมีทีมต่างๆที่ที่เราใช้งานจากพนักงานทั้งหมดสี่ร้อยคน แต่ถ้ามองในมุม เรามีหนึ่งในสามเป็นพนักงานที่ให้การบริการ อีกหนึ่งในสามเป็นพนักงานในด้านการขายส่วนใหญ่อีกหนึ่งในสามเป็นพนักงานที่อยู่ภายใน ทำเรื่องบัญชีการเงิน แต่เนื่องจากธุรกิจของการ เครื่องถ่ายสารนี่มีต้องใช้กำลังคนเยอะมากเนื่องจากว่าเราให้ความสำคัญ กับการบริการเนื่องจากลูกค้าถ้าเกิดงานเครื่องใช้ไม่ได้เนี่ย ทางลูกค้าจะค่อนข้างจะจะหงุดหงิด ดังนั้นการโดยทั่วๆไปเรามีนโยบายที่จะ ไปพบลูกค้าให้ได้ถ้าถ้ามีการแจ้งเสียเนี่ยภายในสองชั่วโมงในกรุงเทพมหานครนะครับ เรามีหน่วยงานปลีกย่อยต่างๆที่จะดูแล ฝึก ซ่อมแซมหรือการ ฝึกอบรม รวมไปถึงให้ทาง ที่ปรึกษาเทคนิค เพราะปัจจุบันนี้เครื่องถ่ายเอกสารของบริษัทเนี่ยเป็นระบบดิจิทัล ซึ่งสามารถทำงานร่วมกับคอมพิวเตอร์ได้ และอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นข้อดีในการที่ เรามีโอกาสขยายงาน ไปในการ ด้านอื่นๆในสำนักงาน ก็คือเรื่องของระบบ ควบคุมเรื่องเอกสาร การบริหารงานเอกสาร เราใช้เทคโนโลยีหลายอย่างหรือแม้กระทั่งซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยในการ ดูแลลูกค้า นะมีการ call center เพื่อให้รับเรื่องเครื่องเสีย และข้อมูลต่างๆซึ่ง ซอฟต์แวร์หลายตัวที่เรา ได้ทำขึ้นมา ใช้ในในบริษัทโดยที่ไม่ได้มีจำหน่ายหรือเป็นแพ็กเกจเราต้องเขียนขึ้นมาเอง ซึ่งผมคิดว่าเราค่อนข้างจะทันสมัยในเรื่องพวกนี้ สินค้าของ คอนิก้ามิโนต้าก็ได้เป็นการรับรองทั่วไปในต่างประเทศโดยได้รางวัล หลายอย่าง และ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยทางโรงงาน พยายามปรับปรุงสินค้าให้เป็นสินค้าเขาเรียกว่า ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม นะฮะ เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างจะให้ความสนใจเป็นพิเศษโดยเฉพาะเราโปรโมทกันมา ปีสองปีแล้วแม้ทั้งถุงที่ท่านได้รับก็สีเขียวเพราะเรามองให้ทุกอย่างเป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม ที่สไลด์นี้คือเป็น รายชื่อลูกค้าโดยย่อนะฮะลูกค้ารายใหญ่เพราะว่าโดยนโยบาย ตั้งแต่เริ่มเปิดบริษัทเนี่ย เราให้ความสนใจกับจำนวนแผ่นที่ลูกค้าถ่าย เราให้ความสนใจกับ ประเภทลูกค้าที่มีผลผลิตผลทาง ด้านเอกสารจำนวนมาก เอ่อเนื่องจากเราบริหาร โดยเน้นเครื่องระบบกลางคือคือ ขนาดของขนาดกลางถึงขนาดใหญ่เป็นหลักส่วนขนาดย่อยเป็นข้อที่เราแค่เป็นการเสริมเข้าไปในเช่นธนาคารปัจจุบันนี้ธนาคารกรุงไทยเนี่ย ใช้เครื่อง ในในสาขาทุกแห่งแล้วก็ที่สาขาจะใช้เครื่องเล็กแต่สำนักงานใหญ่ก็จะมีหน่วย ถ่ายเอกสารกลาง ซึ่งจะเป็นเครื่องใหญ่ นะฮะ นั่นคือนโยบายหลักๆที่เราจะใช้ในการดำเนินกิจการเพื่อหารายได้ แล้วเราก็จะ บริหารทรัพย์สินที่เราให้เช่า เพราะเป็นทรัพย์สินบริษัทแล้วก็สามารถทางสร้างมูลค่าให้สูงสุด เพื่อผลตอบแทนตามกำไรให้มาก นั่นคือสาเหตุในบางท่านที่ลงทุนกับเรามาหลายปีเนี่ย เป็นผู้ลงทุนในในบริษัทเราเนี่ยจะเห็นว่าผลกำไรเราค่อนข้างจะดีแม้ยอดขายเราจะไม่ใช่สูงเติบโตแบบเป็นล่ำเป็นสัน สาเหตุเพราะเราทำเครื่องเช่าฉะนั้นการบันทึกรายได้เนี่ยมันเกิดจากการให้เช่า ต่อละเดือนมันไม่สามารถบันทึกเป็นยอดขายก้อนโตๆฉะนั้นการเติบโตทางยอดขายอาจจะไม่ค่อยมองดูแล้วจะเยอะ แต่ถ้าเรามองเป็นทรัพย์สินแล้วพลิกกลับมาเป็นยอดขายป่านนี้เรามียอดขายเป็นพันกว่าล้านแล้วฮะ แต่ที่น่าสังเกตคือผลประกอบการของบริษัทเนี่ยเราจะดูที่กำไรเป็นหลัก เนื่องจากว่าเราเราใช้เครื่องที่เรา ตัดค่าเสื่อมไป มากพอสมควรแล้วเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์อยู่ จากนั้นต้นทุนของมันเนี่ยโดยที่เราเราบริหาร ไอ้ตัวทรัพย์สินนี้ทำให้มูลค่าทางทางบัญชีเราดีมาก แล้วทำให้กำไรเราเพิ่มขึ้น ดังนั้นท่านผู้ลงทุนจะได้เห็นว่าทางบริษัท INTER FAR EAST วิศวการจำกัดมหาชนเนี่ยเราเน้นเรื่องปันผลเป็นหลัก เราพยายามให้ผู้ถือหุ้นที่ลงทุนเนี่ยได้ส่วนคืน ในเชิงปันผลมากกว่าการฝากเงินในธนาคาร นั่นเป็นวิธีที่เราเน้นมาตลอดนะฮะเพราะเราก็เข้าใจว่า ทุนจดทะเบียนเราขนาดนี้ สาเหตุเนื่องจากตอนที่เราประนีประนอมหนี้กับเจ้าหนี้ในในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบห้าเลย เราเราเราได้ถูกแปลงหนี้เป็นทุนเนี่ยทำให้ทุนเราสูง ดังนั้นในไอ้ไอ้เวลาเราผลประกอบการที่กำไรเนี่ย earning เราดูแล้วมัน ratio มันไม่ดูไม่ไม่ดีเท่าที่ควรทำให้ราคาหุ้น